สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเกี่ยวกับ เรื่องพนักงานแบบไหนที่ไม่สมควรเก็บไว้ พนักงานที่ทำงานดีมีใจรักองค์กรเป็นคนที่สมควรเก็บรักษาไว้และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีในฐานะที่เป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าขององค์กร แต่ในทางกลับกัน พนักงานที่เป็นเนื้อร้ายในองค์กรก็ไม่ควรเอาไว้เช่นกัน บางองค์กรเน้นไปที่ความจงรักภักดีอายุงานความอาวุโสอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆแต่หารู้ไม่ว่าบางคนอยู่เป็นกาฝากกินแรงคนอื่นบางคนอยู่มาเป็นมาเฟีย กลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่สร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดๆอย่างไรก็ดีคนที่ผลงานไม่ดีหรือพฤติกรรมไม่ดีสมควรได้รับโอกาสแก้ตัวและชี้นำไปทางไปสู่ทางที่ถูกต้อง ได้รับการแนะนำสั่งสอนจากหัวหน้าหรือพี่เลี้ยงที่ดีปรับทัศนคติที่หลงผิดให้ถูกต้อง แต่ในที่สุดแล้วเราพบว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องและเป็นภัยเรื้อรังในองค์กร เราถึงเวลาต้องให้พนักงานบางคนออกจากองค์กร โดยพิจารณาจากพฤติกรรมและทัศนคติในเชิงลบที่เขามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขาดความรับผิดชอบใน ผลกระทบจากการปฏิบัติงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง สอง ทำให้ขวัญและกำลังใจของทีมงานคนอื่นแย่ลงทำให้เสียบรรยากาศในที่ทำงาน สาม ไม่มีความพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น สี่ มีการพูดถึงพนักงานส่วนใหญ่ในเชิงลบหรือมีคู่กรณีความขัดแย้งกันหลายๆคน และ ห้า โดนจับโกหกได้หลายครั้ง พนักงานที่เลี้ยงแล้วไม่เสียข้าวสุกคือคนที่มีผลการปฏิบัติงานที่น่าพึงพอใจ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามค่านิยมและวัฒนธรรมขององค์กร มีความตั้งใจในการทำงานและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ แต่พนักงานที่บั่นทอนขวัญและกำลังใจและฉุดรั้งการขับเคลื่อนงานระหว่างทีมงานทั้งในแผนกตนและต่างแผนก ก็ไม่สมควรที่จะเก็บรักษาไว้ให้เป็นพิษเป็นภัยต่อองค์กร เมื่อถึงคราวจริงๆเราอาจจะทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำนั่นก็คือการให้เขาออกจากงานซึ่งเป็นประสบการณ์เลวร้ายและทำให้รู้สึกแย่ทั้งสองฝ่าย ครับจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ